นี่คือ เหรียญหล่อนะครับ รุ่นหนึ่งของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ก็มาถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันนี่คือคือรุ่นแรกนะครับ ก็รู้สึกผมจะถ่ายทำไปแล้วองค์หนึ่งก็คือเป็นรุ่นแรก แต่ก็มีรุ่นสองอีกสององค์ หลวงพ่อทาครับวัดพะเนียงแตกเลยครับเนี่ย ถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันครับก็เป็นเนื้อพระ ภิกขุพระ ธรรมชาติของเนื้อพระ ความเก่าของเนื้อพระ ครับ ให้เปรียบเทียบ ระหว่างของเลียนแบบกับของที่แบบ แท้ในสายตาของเซียนข้างถนนอย่างผม ครับ ก็มาถ่ายทำให้ได้ดูกันไปเรื่อยๆครับนี่คือหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก รุ่นแรกนะครับอันนี้รุ่นแรกนี่คือรุ่นหนึ่ง ครับ ถ่ายทำให้ได้ดูกันครับ ครับ นี่คือรุ่นหนึ่งนะครับ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกถ่ายทำให้ได้ดู ครับ ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วผมก็จะ เอาพระที่สะสมอยู่ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นว่าจำเป็นต้องถ่ายถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆให้ครูบาอาจารย์ที่แบบ พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆลูกๆหลานๆแล้วก็ได้ศึกษากันเพราะเดี๋ยวนี้พระค่อนข้างจะแท้มักจะหายากเลยนะครับ ส่วนมากพระเลียนแบบค่อนข้างจะเยอะแล้วจนกระทั่งแบบ คนที่รุ่นหลังๆนี่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลหรือว่า พระ ที่เป็นรุ่นแรกๆได้นี่พระนี่เป็นพระที่ผมเชื่อได้ก็เพราะว่าผมสะสมมานานแล้วผมไม่ได้ไปเก็บพระ เอก ที่แบบในปัจจุบันที่แบบ จะหาไม่ค่อยพบผมสะสมไว้เดิมอยู่แล้ว ผมก็พยายามที่จะเอาของที่สะสมมานานแล้วเนี่ย มาถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากัน ที่สะสมมานานนี่ คิดว่าไม่น่าจะเก๊ ครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยแบบ เป็นแบบเซียนข้างถนนมานาน สี่สิบห้าสิบ ปีก็ไม่น้อยครับ ก็มีก็มาถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูได้ศึกษากัน ครับ ศึกษาพระก็อยากให้ศึกษากันแบบครอบจักรวาลพระหลายๆองค์เปรียบเทียบกัน ไม่ใช่ว่าคนพระองค์เดียวไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊มาพูดยืนยันเอาจุดเป็นจุดตายเล็กๆน้อยๆมาพูดกัน ครับ มันไม่ใช่ครับพระหุ่นเทียนพระหล่อโบราณเทคโนโลยียังไม่เหมือนปัจจุบันแล้วเป็นเหรียญรุ่นแรกๆเพิ่งจะหัดทำ ใหม่ๆ ในสมัยนู้นแล้วคุณจะเอาพระอย่างนั้นมา ทุกองค์มาเป็นจุดเป็นจุดตายอย่างที่พูดพูดกันมันผิด มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบ สิ่งที่มันจะเป็นไปได้ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็พระเป็น พันๆองค์ร้อยๆองค์ก็มีแท้ของคุณแค่คนเดียวมั้ง ที่พูดพูดกันอยู่ผมเห็นแล้วผมก็รู้สึกว่าอึดอัดในวงการพระทุกวันนี้ ดูดูมักจะสีเทากันไปซะทั้งหมด ครับนี่คือแล้วก็บางคนก็ มักจะพูดแบบดูเป็นอะไรอย่างนั้นโอ้โห ใครก็ดูเป็นนะครับเพราะพระแท้มันดูไม่ไม่ยากหรอก ครับผมบอกไว้ก่อนพระแท้ดูไม่ยากครับดูธรรมชาติของเนื้อพระ ดูเนื้อพระส่วนมากจะมีทอง ผสมอยู่ค่อนข้างออกจะเยอะเพราะฉะนั้นนั่นคือจุดตายของเหรียญโบราณ ที่เขาทำกันมา ครับ ผมก็พยายามที่จะถ่ายทอดถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษาได้เป็นแบบ เอ่อ ได้มีข้อมูล เยอะๆที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์พระเครื่องเรา เพราะทุกวันนี้แต่ละคนต่างก็คุยว่าตัวเองรู้ตัวเองมีแล้วก็ไม่ค่อยเอาออกมาโอ้อวดกันเอามาแต่นิดๆหน่อยๆ เห็นว่ามีร้อยๆองค์ก็เห็นเอามาโชว์แค่องค์สององค์แล้วจะพูดทำไมครับทำไมไม่โชว์ทั้งร้อยเลย ครับหรือผมก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาบอกว่ามีอะไร แบบมีเยอะแยะอะไรเขาผ่านอะไรมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาที่ครับเอามาให้พ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์ลูกๆหลานๆได้ศึกษากันได้เป็นข้อมูล ให้ได้ดูพระแท้กันเยอะๆจะได้ประมวล แบบ ในการที่แบบ จะศึกษาพระ กันต่อไปในอนาคต ครับเพราะฉะนั้นนี่คือเจตนาของผมที่ทำ แบบ พระ โบราณพระเก่าๆที่ผมมีผมก็สะสมมา ผมก็จะมาถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับครับสวัสดีครับครับ